FC มันออกทั้งแปลงอ่ะแต่ว่าเราจะหาต้นที่เรายืนแล้วไม่เกะกะ โอ้โห
ยืนแล้วไม่ต้องนั่งด้วย
เพราะเมื่อกี้ยืนนั่งเกะกะไปหมดเลย โล่งๆนะต้นนี้นะ
เนี่ยโล่งๆนะขายเนี่ย
เอาต้นโล่งๆเลยนะมา
โล่งๆ
อันนี้ค่อยโล่งหน่อยค่อยยืนถ่ายได้
นะ
ขอต้นแบบนี้นะ FC
อ๋อโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะคะ
เป็นไงแล้วมันยังไงดูตรงไหนพี่
เต็มหมดนะเต็มหมดนะ
เต็มไปหมดเลย
โหนี่เป็นไอ้ไข่มดแดงมะเนี่ยกำลังหิวเลย
<laughs>
เต็มหมดแล้วข้างบนก็เยอะ
โหนี่กิ่งนี้ก็มีนะเนี่ยนี่
เต็มหมดเลยฮะ
แน่นๆเลยค่ะ
เนี่ยคือเนี่ยยังเล็กอยู่นะเดี๋ยวมาเนี่ยมาหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ
มาทุกกิ่งมาหมดเลย
กิ่งใหญ่ก็มาเนี่ยกิ่งใหญ่กิ่งใหญ่นี่กิ่งใหญ่
มาฮะ
นี่กิ่งใหญ่นะตรงกิ่งใหญ่มา
ใช่เริ่มมาแล้วมันต้องมาทีนี้ก่อนนี่
กิ่งใหญ่กิ่งใหญ่นี่
วินมองมานะ
นี่เอาตรงนี้ต่ำหน่อยเอาเห็นชัดเลย
นี่นะ ตั้งหมดเลยนะมายันปลายยันยอดเลย
นี่สุดยอดเลย
ใช่มันเริ่มมาแล้วไงมันปลายมาก่อนปลายมาโคน ข้างบนก็มีแต่นี่เรามองมันสูงมันมืดไงมันก็เลยแสงเงามัน
มืดแล้วเนาะ
มองยาก
นู่นน่ะบนหัวช่างภาพแล้วดูสิ
เนี่ย
เอาช่างภาพเราหงายแล้วเอาหงายแล้วเอา
<laughs>
ดูแล้วไป
หมุน
มองไง มันมาแบบว่ามีที่ เป็นดอกปุ๊บเต็มหมดแหละ อันนี้ไว้ลูกได้ไว้ลูกได้เนี่ยไว้ลูกได้
อืม
กิ่งใหญ่ หลุนนี้ไว้ได้นะหลุนนั้นก็ไว้ได้เอาเป็น ได้ขายอยู่ ที่เป็นดอกโต
มาเยอะมาเยอะจริงๆนะตรงนี้
เยอะทุกกิ่งฮะทุกกิ่งเลยไม่ใช่ว่ามาน้อยๆ
โอ้โห
มาทุกกิ่ง
กล้องชัดมาก
ใช่ไหม
อืมสุดยอด
กิ่งนี้พี่บรรจงนะ
ครับ
กิ่งนี้เลือกได้เลยนะ
เลือกได้ กิ่งนี้เต็มที่ก็ผมก็ไม่เกิน 7-8 ลูก
หล่อเลือกได้เลยนะกิ่งเนี้ย
มองออกหมดเลยแหละ
7-8 ลูกเลยเหรอ
ใช่ฮะคือ เนี่ยกิ่งนี้นะพูดถึงกิ่งนี้
โอ้โหนี่ลามนี่แล้วล่ะลามนี่เลยนะ
ใช่ฮะออกปลายเลยออกปลายเลย
อย่าว่าแต่
โหจะออกถนนหน้าบ้านแล้วเนี่ย
คนดูตื่นเต้น เราก็ตื่นเต้น
นี่มาทุกกิ่งเล็กๆน้อยๆนี่มาหมด
มาทุกกิ่งหมดแหละมาหมดแหละมาหมดแหละ แต่นี้เราเดี๋ยวเราเอาเทอร์โบอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
พึ่งเทอร์โบอีกทีนะไหนเขาดูพึ่งเทอร์โบเป็นไงไหนโอ้โหเป็นไงพี่ใช้แล้วมั่นใจขนาดไหนเนี่ยพึ่งเทอร์โบเรา
อ่ะ
ก็ตอนนี้ก็มั่นใจเต็มร้อย อย่าให้พูดตอนแรกนะครับตอนนี้พูดได้มั่นใจเต็มร้อยเต็มปากฮะ
ตอนนี้เต็มปากยัง
พูดแบบใบ้ๆอ่ะไม่กล้าออกเสียง
<laughs>
อ๋อแต่ก็
มันจะมาไม่มา
สองรอบที่ฉีดไปมั่นใจละ
สองรอบ สองรอบสองรอบ
แล้วนี่ได้ข่าวว่ากำลังจะอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่งคือสองรอบนั่นน่ะ อีกรอบแรกแค่ วันถ่ายวันนั้นไงได้แค่สองถังโดนฝน
อืม
อ๋อ ฝนเอาไปกินก่อนครึ่งแปลง
ใช่และรอบหลังนี่คือทั้งแปลง ตรงนี้ก็รอบเดียวนะไอ้สองรอบสองมีวนนู่นสองแถวถ้าฝนตก
อืม อืม
ค่ะ
อืม
อันนี้คือรอบเดียวเนี่ย
ค่ะ
เป็นไงซานโฮบอกให้ใช้สินค้าไม่กี่ชิ้น
อืม อ่ะ
ตอนนี้เป็นไงหายยัง
ตอนนี้หายสงสัย
หายกังวลยัง
หายกังวลตอนแรกแบบเรา
จะไปได้ไหมนอสินค้ามีแค่นี้เหรอ
ยัง ใช่ ไม่ผมกังวลเรื่องดอกอย่างเดียว
อ่า
เออ
อย่างอื่นเราผมไม่กลัว
เออ
ดอกมาแล้วนี่เราแล้วนี่ผมก็สบายใจแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้
ที่คิดว่าสินค้ามีน้อยเนี่ยตอนนี้ เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ดีเลยฮะดีทุกอย่างคือของเขาดีหมดทุกอย่างไม่ใช่ว่า
อ่า น้อยแต่คุณภาพ
น้อยแต่คุณภาพ
อ่า
พับแก้วอ่ะคุณภาพพับแก้วไอ้ไง
อืม
น้อยแต่คุณภาพ
ใช่นะคุณภาพ
แบบนี้ซีดี
ใช่แล้วคือ
อืม
ใช่
มันต้องต้นทุนด้วยแล้วก็มันหลายๆอย่างกับชาวสวน
ค่ะ
แต่ว่าบางคนก็มันเหมือนกันชาวสวนติดเคอย่างเงี้ยอย่างผมต้องให้เปิดใจกับ
อืม
การลงทุน
อ๋อเราขายสดอยู่แล้วไม่
ขายสดฮะผมขายสด
<laughs>
ไม่ใช่ว่าแห้งๆใช่ขายสด
เคไม่เคอทั้งนั้น ของดีอยู่แล้วแล้วใช้น้อยด้วย
ใช่ฮะ มันไม่ได้แพงครับไม่ได้แพงบางที
ค่ะ
เออ
คุณใช้ปวดแต่ดอกกี่อย่างอะ
เออ
ฉีดต่อหนึ่งครั้ง
ถังหนึ่งแพงกว่าเราแล้วกัน
ใช่
อ่ะ
ง่ายๆ
อันนี้ถัง300โอ้โห
อย่าไปบอกสิว่าจะขึ้น400-500มันออกขนาดนี้ต้องอัพราคา
เอา ราคาเดี๋ยวเขาตกใจเอาแค่นี้พอแล้วเรามิตรภาพกันเอง
โอ้นึกว่าหนโยธินโถ
กันเองมิตรภาพใจเย็น
เป็นไงอยากจะฝากบอกอะไรพี่น้องชาวสวนทุเรียนเราบ้างพี่
ก็อยากจะบอกว่าถ้าสนใจให้ผมดูแลหรือว่าตัดสินใจสินค้าของผม
อืม
ซันโฮโมเดล
ยุน ยังไงมาติดต่อได้ตรงไหนบ้างเนี่ย
ก็ทางลงเพจนะเพจบรรจงลงสวน
จะลงสวน
มีเบอร์โทร
ค่ะ
ตรงได้เลยฮะ
ตรงเลย
ครับว่าให้ผมมาดูต้นไหนดึกดื่นผมไม่ได้อยู่ถ้ามีแสงไฟดูว่ามันต้นจะเป็นไง
อยากให้ต้นทุเรียนมีดอกแบบนี้ก็
เอาไฟฉายมาด้วย
ใช่
ติดต่อมาได้เลย
ได้เลยครับผม
เนาะ
คือผมน้อมรับดูแลทุกสวน
นี
เนี่ย่
ขายด้วยบริการหลังการขายด้วยให้ความรู้แนะนำด้วย
ใช่ครับผมคือดูแลทุกขั้นตอนเลยว่าคุณเป็นยังไงตอนนี้โตต้องใช้อะไร
อืม
ค่ะ
ต้องฉีดอะไรผมบอกขั้น
ค่ะ
อืมอืม
ตอนตอนข้างเก็บลูกเลย
ค่ะ ค่ะ
อืม
ให้ชาวสวนมั่นใจได้
คือดูแลการแต่งดอกแต่งลูกผมบอกหมด
อ่ะ
ให้ชาวสวนมั่นใจได้
ทีเนี้ยสรุปกับพี่จงนิดนึงว่า
ค่ะ
ตอนเนี้ยเหลือกังวลเรื่องอะไรอีก
ก็ไม่ตอนนี้ไม่กังวลนะดอกมาก็ไม่กังวลแล้ว
เนาะ
ก็ผมทุกขั้นตอนผมรู้หมดทำยังไง
อ๋อแสดงขอให้มันออกมาเหอะนะ
ใช่ขอดอกมาอย่างเดียว
มันจงจัดการได้ทุกอย่างลูกใหญ่ลูกโตเนื้ออร่อยเนื้อเนียน
ใช่ ได้หมด เลยได้เลยฮะผม
หนามสวย
ใช่
ยกบาเบงภู
ใช่ฮะผมทำได้หมดจะเอาโตแค่ไหนผมทำได้หมด
นี
ขอดอกมาอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ต้องกลัว
่ เนี่ยแหละเบอร์หนึ่งของซานโฮ
ใช่ฮะคือผมทำ ที่ผมกังวลคือดอก
นะไม่ต้องกังวลแล้วนี่มาแล้ว
ใช่ตอนนี้มาทุกต้นนะแต่ก็นี่มาทุกต้นแล้ว คือว่าสบายใจตั้งเหมือนว่ากังวลกันมาแค่50ใช่ไหมมาเนาะตอนนี้ก็80-90แล้วสบายใจ
แสดงว่าในแนวทางซานโฮโมเดลไม่มีอะไรกังวลแล้ว
ไม่มีกังวล
เราผ่านมาหมดแล้ว
ผ่านมาหมดฮะถือว่าอันที่ยากหรือไม่ยากผ่านมาหมด ทุกระบบ
ทุกทั้งระบบเลย
ใช่ใช่
ตั้งแต่ต้นยันจบตอนนี้ไม่มีอะไรให้กังวลแล้ว
ใช่ ไม่มีกังวล ตอนแรกก็จะตอบ เกษตร
ตอบ FC เรายังไงเนี่ย
FC ว่ายังไงว่ามัน
ไม่เต็มปากเต็มคำ
มาเต็ม
เพราะมันยังไม่ใช่ช่วงออกดอก
ใช่
แล้วใช้ของน้อยมาก
ใช่
ไม่รู้จะออกดอกไหม
ใช่ คือเราพูดเต็มปากเดี๋ยวเขาไปฉีดแล้วไม่ออกหรอกไง
อืม
อืม อันนี้มั่นใจได้แล้ว
ใช่ ใช่ผมต้อง
ขายของเลยแล้วกัน
ใช่
อ่า
<laughs> สนใจ
พึ่งเทอร์โบก็
อืม
บรรจงลงสวนครับ
โอเค
ไปที่ส่งถึงสวนเลยครับ
ส่งถึงสวน
ครับ
ค่ะ
เพจบรรจงลงสวน
ครับผม
ค่ะ
แต่ถ้าอยากดูต้นดูใบก็มาที่แถวน้องอ้อ
ก็มาที่สวนเลยฮะที่หนองอ้อฮะ
อืม
ค่ะ
ซอยสุโขธารา2เข้ามาเลยครับ
น
ค่ะ
บ้านหนองอ้อคีรับ
่นี
อำเภอมะขาม
ยิน่ดีให้บริการ
ครับมาถึงบ้านเลยฮะว่าของผมทำยังไงดียังไง
ค่ะ
พร้อมเอารถไปรับ
ใช่ฮะถ้าให้ผมมาดูสวนก็บอกได้เลย
สปอร์ตเปิดประทุน
ใช่ฮะได้เลยครับเดี๋ยวปีนี้จะเอารถ
รถพ่วง
เปิดประทุน
ถ้ามีรถพ่วงนะเราเดินรถพ่วงไปรับ
โอเคงั้นสำหรับ
ต้องไปรับ
EP นี้ต้องขอบคุณพี่บรรจงด้วยนะคะ ที่มาแนะแนวทางความสำเร็จตรงนี้ให้
แล้ว
เพราะว่าการออกดอกเนี่ยมันคือความสำเร็จของเราอย่างหนึ่งแหละ
ใช่ครับ ใช่
คือ
เนาะ
คือเรา
หัวใจเลยตอนนี้
ทำทุเรียนมาถ้าดอกออกมาคือความสำเร็จแล้ว
ค่ะ
ขั้นหนึ่งขั้นหนึ่งเลย
อืม
อันนี้ก็แสดงความยินดีแบบเศรษฐีใหม่ล่วงหน้าได้เลยนะเนี่ย
ใช่ คือก็ถือว่า ได้ราคา
ค่ะ
ยังไงก็ได้ราคา
หลังจากนี้ไม่ว่าจะเป็นยังไงจะแดดร้อนฝน
ไม่เป็นไร
หนาวลูกไม่เบ่งไม่กินปุ๋ยเราแก้ได้หมด
ได้หมดครับไม่ต้องกลัว
นี่
โอเค
มันต้องอย่างนี้
มาบรรจงลงสวนแก้ได้หมดเลยฮะ
แก้ได้หมด
ได้หมดได้หมดตามขั้นตอนเลยผมดูได้หมด
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าของคุณจะอยู่บนเขาหรือว่าอยู่ที่ราบ
นี่
ค่ะ
ได้หมด
อยู่ในน้ำเราไปให้หมด
<laughs> ไปได้หมดฮะไปได้หมดขนาดผมไปตอนนี้ขึ้นเขาลงเขาขึ้นห้วยลงห้วยไม่ต้องการ
ถ้าอีกหน่อยลงทะเลไป
<laughs>
วันนี้ต้องขอบคุณพี่บรรจงมากนะครับ
ค่ะ
ครับครับ
ที่มาแบ่งปันในเรื่องทำดอกผ่าฝน
อื
ใช่ฮะ
แล้วดอกมาเต็มเกือบจะ
ม
100% แล้ว
ใช่เกือบร้อยเลยร้อยแล้วฮะตอนนี้ก็ขอแค่รอสักอาทิตย์หนึ่ง
นะแล้วเดี๋ยว FC อยากได้แนวทางเนี่ยก็ต้องกิ้งก้างกันมาคุยเรามีเบอร์ให้อยู่ในเพจในช่องนะครับก็ติดต่อกันมาครับ
ได้เลยครับ ได้เลยครับ
FC วันนี้ขอบคุณพี่บรรจงมากครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
บ๊ายบา
ครับสวัสดีครับ
ย
ะ
ดึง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 
พอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ